สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรจะพามาใส่ใบนะคะ ใบบัวตูมนั่นเองค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะบัวตูมที่เราทำแล้วนะคะ ทีนี้ส่วนใบเราจะใช้ริบบิ้นเส้นเดียวค่ะ ยาวอยู่ที่ 25 นิ้วนะคะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ สอดริบบิ้นค่ะ เข้าช่องไหนก็ได้ค่ะทะลุออกมา 3 ช่องนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นค่ะ พับมาทางด้านขวาค่ะ แล้วก็พับกลับมาทางด้านซ้ายนะคะ ให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมค่ะ ใช้มือกดได้เลยนะคะ ถ้าไม่ใช้มือกดใบไม่สวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะสอดเข้าช่องนี้ค่ะ ทะลุออกไป3ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะสอดทำไปเรื่อยพับมาค่ะ พับไปด้านขวาแล้วก็พับกลับมาทางด้านซ้ายเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องของมันนะคะทะลุออกไป3เหมือนกันค่ะ มันจะสอดสลับไปเรื่อยๆจนครบ8ค่ะ จนได้แก่8ใบนั่นเองค่ะเนาะ ลักษณะนี้นะคะ พี่พรแนะนำให้กดนะ ให้พับให้เป็นรอยค่ะ จะได้สวยค่ะ ชัดไหม ตัวต่อไปค่ะ ทำเรื่อยๆค่ะ จนครบทุกกลีบเนาะ25 นิ้วนี้คือเผื่อแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไปตัดเผื่อนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ตัดทิ้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการใส่ใบบัวตูมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ